พี่เป็นบ่าวแล้วครับ
ยางรถ ยางรถกินแค่กันดี
จะยับเอาน้องไปเป็นเมียเมียลาลา
มันไม่เปียกไม่ทำหรอก คุณสมมติถ้านางลื่นลงตรงนี้นะ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี
จะรีบ่เอาของกินที่ไม่เปียก
ครับ จำน้องชายคนนี้ได้บ่
ไปตรงนั้นก็ได้
จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา
ด้าน คุณครูแล้วมา
เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ทั้งพี่สาวบ่ได้มาว่าเป็นแฟน พี่ก็ฮับผมเป็นเพียพี่ <laughs> พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ อืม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 
วันนี้ข่าวที่ไหน
อะไร